หลายข่อยงึดเจ้าหลายข่อยงึดแฮงเดียวนี่
มันเป็นจังไดก่อ
ข่อยงึดแฮง
หาสมหาเสียวมากินได้อเฮ้ยเอาว่ะ
อากาศแบบนี้ก็นอนสุดตัว
คือบ่ได้วะ
นอนเว้น
เอาผู้ใดละเฮ้ยมาเฮ็ดหยังอยู่ข้างเฮือนโต
อีหยังล่ะคือจังมา
เออ
อื้อเบิกเบิก
อีหยังล่ะจัง
อีหยังล่ะจัง
อย่าคือหมุนเปล่าหมุนดงมาจังซั่น
เฮ้ย เอื้อย
อีหยังอีนี่
เจ้าคือเฮ็ดแนวนี่
เฮ็ดอีหยังอะ
เจ้าบ่เฮ็ดจังซี่ข่อยเดือดร้อนได้นี่
เอ้า
บ่เฮ็ดอีหยังเขาล่ะ
กูบ่ได้เฮ็ดอีหยังกูนั่งอยู่ซื่อๆอยู่เอ้า
เฮ็ดอีหยังเขาล่ะ
เฮ็ด โพดเฮ็ดพ่อได้เจ้าเกินไปแฮง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
มึงไปเฮ็ดหยังล่ะเฮ้ย
บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่ซื่อๆอยู่เพื่อนเจ้าของ
บ่มีน้ำจิตน้ำใจจะเบิ่งขนาดหัวข่อยยังบ่รอดนี่ข่อยเฮ็ดเพื่อเจ้าส่ำใดนี่ เจ้าคือบ่เฮ็ดจังซี่กับข่อยได้
คือบ่ล้อมสันหัว
เออบ้านใกล้เรือนเคียงกันอีหยังล่ะ
อีหยังล่ะนางอีหยัง
เราเฮ็ดเกินไปแฮงเอ้ยนี่นี่
เป็นหยังล่ะเฮ้ยไปเฮ็ดหยังล่ะเฮ้ย
กูบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ้ยเขาก็นั่งเล่นอยู่นี่อยู่
เจ้าฮู้บ่
นางมึงเป็นหยัง
เจ้าเฮ็ดให้ข่อยเดือดร้อนแฮงใด ผู้บ่าวข่อยก็ติดต่อข่อยบ่ได้
เอาแล้วมันเกี่ยวอีหยังกับเอื้อยละนาง
ข่อยสิใช้หนี้ข่อยก็ใช้บ่ได้ แล้วเจ้าผู้เดียวเด้เจ้าผู้เดียวเลยเด้นี่
อีหยังวะ
ข่อยเดือดร้อนหนักเลยล่ะเอ้า
อุ้ยเฮ้ยตบปานนั่นบ่ไปเฮ็ดให้น้องเขาเดือดร้อนปานนั่นบ่เฮ้ย
ไปเฮ็ดหยังเฮ้ยจะไปยืมเงินเขาบ่จะไปยืมเงินรถใส่เขาบ่เฮ้ย
บ่ได้เฮ้ย บ่เฮาไปอยู่เฮือนเฮาปกติ
โอ้ยข่อยข่อยงึดเจ้าหลายข่อยงึดเจ้าหลายข่อยงึดแฮงเดียวนี่
มันเป็นจังไดก่อ
ข่อยงึดแฮง
มา
เบิ่งแหน่
บอกมาเบิ่งยับมานี่
หยังล่ะนางมึงมาหนีมึงมึงออกมาหนีมึงนางมันเป็นจังไดเดินมึงปวดมาเบิ่งหัวนั่น
โอ้ยบ่โอ้ยข่อยบอกข่อยคักไม่เถาะข่อยเหลือใจหลาย
เออ
เจ้าน่ะแหม่
เป็นหยังว่ามาเบิ่งก่อนน่ะมันเป็นจังไดก่อเดียวนี่
จะเปลี่ยนรหัส Wi-Fi บ่
โว้ย ว่าตั้งแต่เป็นอีหยัง
อันเราอยู่นี่อัน รหัสไวไฟไปเดี๋ยวนี้
แม่น
ไปไปทางไหน
ของเราหั่นล่ะ เฮ้ย คือบ่ได้วะ กูเทื่อหมองนี้ก็คือจังได้อยู่ใกล้กว่านี้ก็ฮอดอยู่นะ มื้อนี้มันเป็นอีหยังวะ มันครึ้มบ่ เว้ย บ่ได้ดอกนี่ แย่อันนี้เฮ็ดอีหยังวะ ถามก่อนนะ นี่บ่มี
ตอนไม่เดือดร้อน
เดือดร้อน ปกติข่อยอยู่หั่นน่ะข่อยก็มีแล้วนี่ข่อยยังมาฮอดพี่ยังบ่ทันมีอยู่เปลี่ยนติล่ะเนาะซำนี้ก็ขี้ถี่
โอ้ยบ่ได้เปลี่ยนดอก ท่านได้จ่ายเพิ่นอยู่
ฮะ
ท่านได้จ่ายอยู่นะ
ถ้าได้จ่ายมาจ่ายซอยเพิ่นเป็นละนั่ง
โอ้
เออมึงก็ใส่มึงก็แจ้งใส่เขาแต่
คนเทิง
เออ
บ่บ่เป็นหยังเด้อบ่เป็นหยัง
ละนาง
คนเทิงบ่
ข่อยข่อยเมื่อก่อนบ่เป็นหยังดอก
เอา
อัน
มาก่อนมาก่อน
จ่ายซะเด้อเอ้ยจ่ายซะเด้อ
โอ้ย ว่าแต่มันเดือดร้อนอีหยัง
โอ้ยเอาเหรอไม่ต้องไปยืมเงินมันต้องไปเฮ็ดอิหยังเงินมัน
ก็บ่มาจ่ายซอยล่ะคนเทิงนั่น
โอ้
โอ้โหดพ่อว่าอีหน่อยๆนี่